สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับกับตู้ใหม่ครับ ตู้ใหม่มาไวเหลือเกินตัวละครไดมะนะครับ เบจิต้าร่าง3นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งอัลต้าเวจิต้า1ใช่ไหมที่มันเรียกที่มันตั้งเองอะ เป็นดักก่อนไซย่าเดย์แหละนะอันนี้ไซย่าเดย์ผมว่ามันน่าจะเล่นภาค ไดมะอีกนะ ถามว่าไซย่าเดย์มาวันไหน รู้สึกจะ10กว่านะวันที่10กว่านี่แหละแต่เดือนนี้แหละครับแต่ผมจำวันไม่ได้แล้ว นะ ผมก็จะเปิดสัก วนสัก2รอบแล้วกันนะครับ วัดดวงกันไปให้ไม่ได้กับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าดวงผมนี่ ใช้ตอน10ปี น่าจะหมดแล้วเพราะว่า10ปีมันมีทั้งหมด6ตัวใช่ไหมผมเปิดได้5เลย ผมเปิดได้5ส่วนอีกตัวหนึ่งผมก็ไปแลกฟรีเอาจากพรของโปลุนก้านะครับ ก็คือครบเลยอ่ะ6ตัวครบแล้ว10ปี อ่ะ ภาคไดมะนี่ผมถามว่าอินไหมผมดูข้ามๆนะ ผมมาดูเอาช่วงท้ายๆอ่ะคือ ผมเซ็งกับเนื้อเรื่องมากเนื้อเรื่องแม่งอืดแล้วเด็กแม่งเด็กน้อยจัดตัวละครผม ไม่รู้ทัวร์จะลงผมไหมนะผมไม่ชอบภาคไดมะเนี่ย คือตัวละครมันดูเด็กน้อยเนื้อเรื่องมันดูแบบ คือโลกปีศาจทุกคน อ่ะผมขอบ่นหน่อย โลกปีศาจแต่ดูกระจอกมาก คุณลองคิดดูดิพูดคำว่าโลกปีศาจมาเนี่ย มันต้องดูโหดๆหรือเปล่าวะอันนี้คือแบบมึงโลกปีศาจหน่อมแนมเหลือเกิน กูจะบ้า อ่ะ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูตัวในตู้กันนะครับ ภาคไดมานี่ โดยรวมแล้วก็ ไม่ได้เป็นจักรวาลเดียวกับซูเปอร์เนาะถ้าใครได้ดูตอนจบก็จะรู้ดีว่าอาจมันน่าจะเป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งเลยของดราก้อนบอลนะครับคือเชื่อมไปซูเปอร์ไม่ได้อะนะครับเพราะว่าตอนจบมันก็ไม่ได้แถไงเรื่องร่าง4เรื่องร่าง3อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แถ คือไม่ได้แถเข้าภาคซูเปอร์ก็เอาเป็นว่าเป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะ หน้าตู้ครับอัลต้าเวจิต้า1อัลต้าเวจิต้า1ใช่ไหมชื่อมันที่มันเรียกอ่ะ <laughs> อ่ะ อัลต้าเวจิต้า1ก็ ร่าง3นะครับเป็นดีไซน์ของอาจารย์โทริยาม่านะครับ ร่าง3โอเค โกคูไซย่า การิโอ เบตัวนี้ผมก็ยังไม่มีเนี่ย โกคูตัวนี้ไม่มีนะครับข้างตู้อันนี้มีแล้วนะครับ อันนี้ยัง มีแล้วอันนี้มีแล้วอันนี้รอ ECA รู้สึกจะมาวันที่6อันนี้ก็รอ ECA อันนี้รอ ซุปเปอร์ ECA นะครับซุปเปอร์ ECA เลย อันนี้ น่าจะไม่มีอะไรละ โอเค รู้สึกมันจะเปิด2รอบใช่ไหม แล้วก็ step รอบ3จะ ได้ ตัว feature 1ตัวแน่นอนใช่ไหม รอบ3การันตี feature อ่ะ ลุย ขอท้องฟ้าแบบสามัดเลยได้ป่ะ ปึ๊บ ยาก โอ้ย บินมั่วมากเลย อุ้ยดับว่ะ บินมั่วนะ แตก หนึ่ง อีกสักหนึ่งไหม เฮ้ย อย่างนี้มัน ได้ปะ มาเลยไหมล่ะ จบ ผมไม่ค่อยคาดหวังนะ เพราะผมดวงดีกับ10ปีหลักไปแล้วอะ10ปี part 1กับ2อะ ได้ตัวนี้ยังไม่มีครับ โอเค อย่างน้อยก็ข้างตู้ยังไม่มี เอ้ย อันนี้ ไม่ใช่ ตัวที่มันจะได้ Super EZA มันตัวสีแดงนะครับ อันนี้มันตัวสีเขียวเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ได้ตัวนี้มานะครับ ร่าง3โกคูยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี โอเค ตอนเป็นหน้าตู้ผมเปิดไม่ออก มา ลุย อย่างน้อยตัวข้างตู้ผมก็ยังไม่มีเยอะหรอวะ โกฮังกับ17 อันนี้มั่วเนี่ย คาเมคาเมห้า ปืบ แค่นี้เองเหรอ ทีเผลอเปล่า ทีเผลอเปล่า ทีเผลอหน่อยเปล่า ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ผมจะเปิดสัก300นั่นแหละนะครับ วน2รอบพอ สเต็ปนี้รู้สึกจะการันตีแล้วใช่ไหม ฟีเจอร์เนี่ย รอบนี้การันตีใช่ปะ เอ้ย เออใช่ละ การันตีแน่นอนนะครับ ไอ้3ตัวบาทมายังไงก็ฟีเจอร์นะครับ รอบ3การันตีฟีเจอร์ แต่ก็ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นหน้าตู้หรือว่าข้างตู้นะครับ ไม่ได้การันตีหน้าตู้นะ แต่ถ้าข้างตู้ขอตัวที่ยังไม่มีแล้วกัน นี่ ยังอีกเหรอ ไม่ใช่ดิ โอเค โกคูไดมะ ยังไม่มีนะครับ ไอตัวนี้ก็ ตอนเป็นหน้าตู้ผมเปิดไม่ออกเหมือนกันนะ พอเป็นข้างตู้ออกง่ายทุกตัว เกมเนี้ย พอเป็นข้างตู้ปุ๊บนี่คุณไม่ต้องกลัวแล้วครับ คุณจะมีลุ้น ออกง่ายแน่นอนนะครับ อ่ะ เปิดอีก 150 เพชรนะครับ เพื่อที่จะลุ้นอีก นะพอเป็นวิธีครับ ไม่อยากเปิดหมด เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเข้า ไซยาเดย์ละ ทั้งอุ้มไม้กับโกฮัง ทั้งอุ้มไม้เอ้ยเซนโอ <laughs> ได้เลยว่ะ ออกครับทุกคน เซนโอมาอย่างนี้ผมได้นะครับเบจิต้า นี่ไงมาแล้วเฮ้ยออกว่ะ ไม่ได้คาดหวังเลยนะ โอเค ได้ทั้งเบได้ทั้งโกคูไดมะอย่างนี้คุ้มครับ เอ้ยแล้วก็ได้ตรงนี้ด้วยเบไซย่า3เป็นไซย่า3ของจักรวาลไม่หลัก กำลังจะ Super EZA ด้วยนะ ผมก็คงไม่เปิดต่อแล้วนะครับต่อให้รอบ3มันจะ การันตีฟีเจอร์ก็ตามนะเพราะว่าผมได้ตัวหน้าตู้มาแล้ว <laughs> ผมจะเปิดทำไมวะเอาตัวเดียวพอนะครับ เปิดไปมันก็ไม่มีรอบฟรีให้เราเก็บครับ เพราะฉะนั้นผมพอแล้วเนี่ยผมคุ้มแล้ว แต่ผมก็ค่อยไปฟาร์ม ไปฟาร์มไอ้ตัวนี้รอ Super EZA เนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย ได้มาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปฟาร์มต่อโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ใครเปิดไป ออกไม่ออกหรือข้าม อะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ